สวัสดีค่ะเพื่อนสมาชิก Chob Share ที่รักทุกท่านนะคะ คลิปวันนี้เราจะขอนำเสนอคำศัพท์ภาษาไทยและก็ภาษาอังกฤษนะคะสำหรับคำว่าปรองดองสมานฉันท์ซึ่งคำในภาษาอังกฤษใช้คำว่า
Reconciliation นะคะ
แล้วเราก็มีภาพตัวอย่างมาให้ดูว่า
Reconciliation นี้
เป็นยังไงนะคะ ซึ่งเป็นลักษณะของความปรองดองและก็สมานฉันท์ที่ไม่เคยเห็นนะคะ วันนี้เราก็ได้เห็นกันว่าความปรองดองสมานฉันท์หรือการประนีประนอมใช้อีกอย่างหนึ่งก็ได้นะคะคำว่า reconciliation นี้อาจจะใช้ในความหมายว่าเป็นการประนีประนอมก็ได้นะคะ ซึ่งก็คือในภาษาอังกฤษก็จะมีความหมายความจริงแล้วคำว่า reconciliation นี้อาจจะแปลเป็นไทยได้ว่าการคืนดีนะคะ แล้วก็อาจจะแปลว่าการประนีประนอม อาจจะแปลว่าการไกล่เกลี่ย อีกคำหนึ่งก็คือการกลืน การกลืนที่ว่านี้ไม่ใช่กลืนของนะคะ หมายถึงกลืนเพื่อให้มันไปด้วยกันเนี่ยทำนองนั้นนะคะ อันนี้ก็เป็นความหมายของคำว่า reconciliation ซึ่งภาษาไทยแปลว่าปรองดองหรือสมานฉันท์นะคะ หลังจากนี้ก็ลองดูคลิปต่อไปแล้วกันจุดมุ่งหมายของเราก็คือเพื่อที่จะสอนคำนะคะ ว่าคำว่าสมานฉันท์คำว่าปรองดองคำว่าคืนดีคำว่าประนีประนอมคำว่าไกล่เกลี่ยนี้ภาษาไทยนะคะภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า reconciliation นะคะอ่าเอ่อเรามาติดตามในเรื่องของคำศัพท์ไทยอังกฤษกันอีกในคลิปต่อไปนะคะ โพสต์นี้ก็มีคลิปให้ดูในเรื่องของเอ่อเจ้าคุณพระนะคะ เจ้าคุณพระซึ่งวิ่งลงมารับของเนี่ยนะคะแล้วก็น่าสงสัยไหมว่ามีประชาชนแค่คนเดียวหรือยังไงคะที่เอ่อต้องการจะถวายของให้พระราชินีนะคะ หรือว่าต้องการจะถวายของ ลักษณะนี้มีคนพูดว่าจัดฉากโอ้ดิฉันไม่อยากพูดถึงเรื่องตรงนั้นนะคะ แต่ดิฉันคิดว่าเรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนี้คือ reconciliation ก็คือการประนีประนอมนะหลังจากได้มีการไกล่เกลี่ยแล้วทำให้เกิดการปรองดอง แล้วก็มีการสมานฉันท์ขึ้นนะคะทำให้เราเห็นว่าทั้งสองพระองค์กับหนึ่งคนเราต้องพูดอย่างนั้นนะคะ เพราะว่าเจ้าคุณพระไม่ได้มียศที่จะเรียกว่าเป็นพระองค์นะคะ เราก็ต้องเรียกว่าสามพระองค์อ่ะสามพระองค์นะคะ องค์พาด้วยนะคะ แล้วก็เจ้าคุณพระก็ออกงานพร้อมหน้าพร้อมตากัน อันนี้ถือว่าเป็น Reconciliation นะคะ ที่ ประเทศไทยเรามีตอนนี้นะคะ ซึ่งก็นำมาให้ดูนะ ลักษณะนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะคะ เราก็น่าจะติดตามดูด้วยค่ะ ขอขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ติดตามและ subscribe ค่ะ พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ รักษาสุขภาพกันนะคะ